สวัสดีครับผม พบกับลูกอิสานริมฝั่งโขงพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่น้องก็คือ ผัดเนื้อน่องลายพริกไทยดำครับ แน่พี่น้องได้เนื้อน่องลายมา หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ครับส่วนวัตถุดิบแนวใส่ของมันก็จะมี นี่พี่น้อง ได้พริกมาจากตลาด ครับบักพริกหวานครับ แล้วก็ หอมใหญ่ ต้นหอม พริกชี้ฟ้าพี่น้อง แล้วก็สิมี พริกไทยอ่อนพร้อม ทั้งพริกไทยดำทั้งพริกไทยอ่อนเลยพี่น้องมื้อนี้ ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียม ไฮไลท์ของงานก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยครับ พริกไทยดำ โอเคพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลยครับ เอาพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราจะซอยพริกก่อนครับ เครื่องเดียวก็น่าจะพออยู่ เอาไปพักไว้ก่อนครับ พริกมื้อนี้เราใส่ทั้ง3สีเลยครับ มีทั้งแดงมีทั้งเหลืองมีทั้งเขียวพี่น้อง แต่งสีสันครับ อาหารเรามันจะได้ดูน่ากิน ต่อมาเป็นนี่ครับ หอมใหญ่ ใส่แค่ครึ่งหนึ่งก็พอครับ ต่อมาเป็นพริกไทยครับ เอาการออกครับ เรียบร้อยพี่น้องพักไว้ก่อน พริกชี้ฟ้าครับ ขั้นตอนต่อมาพี่น้อง เราจะมาเตรียมเครื่องที่จะเอาลงไปผัดก่อน ผมสิใส่พริกคือเก่าเป็นพริกชี้ฟ้า นี่ หั่นก่อนพี่น้องหั่นแล้วก็เอาไปตำ ตำพอหยาบๆพอ ต่อมาเป็นกระเทียมครับ นี่กระเทียมพี่น้องทุบก่อน ทุบแล้วก็สับ สับหยาบๆครับ ต่อมาเราจะมาเตรียมหอมครับ นี่ครับ หั่นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ นี่พี่น้องเอาไปพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อมาพี่น้อง พระเอกของงานครับ พริกไทยดำ อันนี้ผมจะเอาไปคั่วก่อนครับ นี่ เอาไปคั่วใส่ไฟให้มันหอมก่อน แล้วค่อยเอามาตำพี่น้อง ตำแล้วแล้วเอาลงไปผัดเลย อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับผม เอาลงไปเลยครับ เฮ็ดไฟอ่อนๆนะครับ เฮาบ่ต้องคั่วโดนครับ คั่วจนเม็ดพริกไทยมันสะดุ้งก็พอครับ แล้วก็พอ แล้วก็เอาไปตำเลย เอาพี่น้อง คิดว่าส่ำนี้ก็พอแล้ว ต่อมาเราจะมาเริ่มตำเลยครับ เทลงเลยครับ บ่ต้องละเอียดหลายครับ นี่ส่ำนี้พอแล้ว ต่อมาเอาพริกลงนำครับ พริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้ตอนนั้นแหละ นี่เอาลง เสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งกระทะเลยครับอันนี้ น้ำมันพืชลงเลยครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเอากระเทียมลงครับ ผัดให้กระเทียมมันหอมๆพี่น้อง พริกกับพริกไทยดำครับ เอาลงไปผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆครับ เครื่องหอมได้ที่แล้วพี่น้อง เอาเนื้อลงเลยครับ เติมน้ำนิดหน่อยครับ เอาน้ำมันหอยใส่ครับผม ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ ต่อมาเป็นน้ำตาลพี่น้อง ใส่น้ำตาลตัดรสจักหน่อยครับ เอาพริกเอาหอมใหญ่ลงได้เลยครับ พริกไทยอ่อนลงเลย ขั้นตอนต่อมาขอชิมรสก่อนนะครับ พอดีแล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้นหอมโรยเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับผัดเนื้อน่องลายพริกไทยดำของลูกอิสานริมฝั่งโขงมื้อนี้ครับ เป็นจั่งซี้ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับผัดเนื้อน่องลายพริกไทยดำสูตรของลูกอิสานริมฝั่งโขงมื้อนี้พี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยครับ กะหากผู้ใดมักคลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ